ถอดคำพูดแม่หนุ่มสุพรรณขับรถตกน้ำร้องไห้ไม่หยุดพร่ำโทษว่าที่ลูกสะใภ้สืบเนื่องจากกรณีที่นายธีรพัฒน์ธีรพงษ์ไพบูลย์อายุ 27 ปีไฮโซหนุ่มเมืองสุพรรณบุรีขับรถตกน้ำบริเวณใต้สะพานเลี่ยงเมืองข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาหมู่ที่ 1 ตำบลตะเคียนเลื่อนอำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์ซึ่งเบื้องต้นข้อมูลระบุว่าเขาขับรถตาม GPS เนื่องจากคลาดกันกับแฟนสาวจึงทำให้ขับรถตกน้ำและหายสาบสูญไปกระทั่งไม่นานมานี้มีรายงานว่าพบร่างผู้เสียชีวิตลอยอยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยาบริเวณใกล้เคียงกับทางเลี่ยงเมืองอำเภอเมืองนครสวรรค์ซึ่งตรวจสอบเอกสารที่ติดตัวผู้เสียชีวิตพบว่าชื่อนายธีรพัฒน์ธีรพงษ์ไพบูลย์ซึ่งตรงกับชื่อของผู้สูญหายส่วนรถยนต์ Ford Everest สีแดงทะเบียน 5 กไก่สเสือ 7216 กรุงเทพมหานครยังไม่พบหลังจากที่พบร่างของนายธีรพัฒน์ทำให้นางพินิจธีรพงษ์ไพบูลย์ผู้เป็นแม่ถึงกับทำใจไม่ได้ซึ่งมีช่วงตอนหนึ่งหลังจากที่ได้จุดธูปอัญเชิญวิญญาณของลูกชายกลับบ้านทั้งน้ำตานางพินิจได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อที่มาทำข่าวทว่ากลับสะเทือนใจผู้เป็นแฟนสาวอย่างมากเนื่องจากนางพินิจได้เล่าทั้งน้ำตาว่าไม่น่าเลยลูกชายไม่น่าชอบคนที่ไม่น่าเลยไม่น่าฆ่าลูกแม่เลยหนูมาชอบคนผิดมาฆ่าลูกแท้ๆนะแค่3 เดือนเองมาฆ่าลูกชายแม่คบกันแค่3 เดือนเองทำไมพาลูกแม่มาตายจากคำพูดพร้อมน้ำตาดังกล่าวของผู้เป็นแม่ทำให้ว่าที่ลูกสะใภ้ถึงกับจุกอกพูดไม่ออกซึ่งดูได้จากสีหน้าก็พอจะเข้าใจว่าแฟนสาวของนายธีรพัฒน์เองก็เสียใจไม่น้อยยิ่งได้ยินคำพูดนี้ทำให้เธอถึงกับหน้าเสียในขณะที่พ่อของนายธีรพัฒน์ต้องเดินเข้ามาปลอบนางพินิจผู้เป็นภรรยานางพินิจเล่าว่าเนื่องจากนายธีรพัฒน์เป็นลูกชายคนเดียวของครอบครัวธีรพงษ์ไพบูลย์ซึ่งนางพินิจระบุว่าหวังจะยกกิจการขายเครื่องมือการเกษตรในจังหวัดสุพรรณบุรีให้เป็นผู้สืบทอดอีกทั้งก่อนหน้านี้เพิ่งยกที่ดินเกือบ 1,300 ไร่ให้ลูกชายแต่แล้วกลับมาเจอเรื่องเศร้าแบบนี้ขอขอบคุณข้อมูลจาก ทีนิวส์ ขอบคุณค่ะ